ให้ผมขอโอมได้หนึ่งอย่าง
อยากขออะไรครับ
อยากขอให้ คุณอยู่กับผมเป็นนานๆครับ ครับ
ได้
คือก็ไม่ ถ้าสมมติว่าใน Salmon Podcast โอมบอกว่าโอมไม่คิดว่าโอมจะรักคนคนหนึ่งได้มากขนาดนี้ ผมก็ ผมก็ไม่เคย มีคนคนหนึ่งรักผมได้มากขนาดนี้เหมือนกัน ก็เลย ก็เลยรู้สึกว่าจริงๆคือจริงๆเราคุยกันก่อนหน้านี้แล้วแหละ คุยกันก่อนหน้าแค่เพื่อนอะไรอย่างเงี้ย ที่แบบว่าเออเราก็จะอยู่กันไปเรื่อยๆแหละ กับผมชิมอนกับโอม เพราะว่ามันเรียกว่าอะไรอะมันคบ <laughs> มัน อืมถ้าพูดคบผู้หญิงแค่นี้ก็ดูไม่มีเพื่อนคบไปหน่อยแต่แต่หมายถึงว่าแต่หมายถึงว่าเราสกรีนกันเองแล้วเราสกรีนกันหมดแล้วว่าเออเราทั้งสามคนเนี่ยมัน มัน
รักกัน
อยู่ด้วยกันได้แล้วมันรักกันแล้วมัน take care กันแล้วแบบก่อนหน้านี้ต่อให้แบบต่อให้ไม่ได้คุยกับโอมไม่ได้คุยกับชิมอนเลยแต่เมื่อเมื่อใดที่เจอกันก็จะเหมือนเดิมในทุกๆอย่าง เลยรู้สึกว่า ถ้าขออะไรได้ก็ ขอให้อยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆแหละมันก็ เรียกว่าอะไรดีอะมันก็มีกันอยู่แค่เนี้ยมันก็ ดูแลกันไปโตด้วยกันไป
ได้
ก็ อย่าทะเลาะกันเยอะเราสองคนอะไรทะเลาะกันเยอะ ก็ก็เออเรียกว่าอะไรดีอะ ขอให้มีอะไรไม่สบายใจก็มาบอกกัน จะได้คุยกันจะได้เคลียร์กัน
ได้เลยครับผม
แล้วก็ โอ๊ย กูรักมึงนะ ครับ